ในการทำบุญหลายอย่างที่ทำให้เกิดบุญเยอะแยะ หาได้ไม่ยาก ไม่มีวัตถุอื่นใดก็เอากายทานามัยศีลมัยภาวนามัย แต่ว่าบุญนั้นสูงสุดที่จะทำให้เกิด ทันหูทันตา คือภาวนามัย การเจริญสติ ถ้าจะพูดถึงคำสอนพระพุทธเจ้า อย่าทำความชั่ว ให้ทำแต่ความดี ให้ทำจิตบริสุทธิ์ เราจะไปละที่ไหนความชั่ว เราไปทำดีที่ไหน เราจะทำจิตให้บริสุทธิ์ได้อย่างไร นี่แหละการเจริญภาวนาการเจริญสติเนี่ย ที่เราทำอยู่นี่ มันครบทั้งสามอย่างเลยทีเดียว ผู้ที่มีสติมันก็ละความชั่วผู้ที่มีสติมันก็ทำความดีผู้ที่มีสติจิตมันก็บริสุทธิ์ อย่างนี้ เรียกว่าการละความชั่วการทำความดีการทำจิตให้บริสุทธิ์ การไม่ทำบาปทั้งปวงก็อยู่ตรงนี้ การทำกุศลให้ถึงพร้อมก็อยู่ตรงนี้ การชำระจิตของตนให้ขาวรอบก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่มีสติมันก็หลุดไปทำความชั่วได้ เพราะไม่มีสติเป็นเจ้าหลักไม่มีสติเป็นเจ้าเรือน ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางจิตใจ ก็อาจจะหลงไปง่ายๆทำชั่วได้ง่ายๆ เหมือนคนทำผิด ถึงกับเกิดทุกข์เกิดโทษถูกติดคุกติดตารางถูกจำนองจองจำ นั่นเพราะมันหลงนั่นแหละ เขาก็คิดได้ต่อเมื่อมันทำไปแล้ว แม้แต่เสียใจเข็ดหลาบก็ยังมีโทษติดคุกติดตาราง พวกเปรตทั้งหลายก็พวกนี้แหละพวกหลงหลงทั้งหลายพัดเข้าไป คนที่ทำชั่วในโลกปัจจุบันนี้บางทีก็บางคนก็อาจจะไตร่ตรองก็จะทำความชั่วคิดแต่ทำความชั่ว แต่บางคนไม่ได้ไตร่ตรอง เกิดความหลงเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวก็ทำชั่วลงไปก็มี แต่ว่าก็เป็นบาป ผู้ที่ไม่ทำบาปเลยก็ไม่ต้องไปติดคุกติดตารางไม่ต้องไปเป็นเปรตไม่ต้องรอส่วนบุญส่วนกุศล บางทีเราจะไปรอบุญกุศลให้คนอื่นทำให้ มันลมลมแรงแรง บางคนถึงกับแยกทรัพย์มรดกไว้เป็นเบี้ยเผาผี สั่งลูกสั่งเต้าให้ทำบุญให้เวลาตายไปแล้วขายนาแปลงนั่นขายที่แปลงนี่มาทำบุญให้สั่งลูกสั่งเต้า มันลมลมแรงแรง การที่จะทำบุญที่จะได้ผลมันต้องตัวเราเองก่อน มันจึงเกิดความมั่นคง ไปหวังให้คนอื่นทำให้เหมือนคนติดคุกติดตาราง ไปรอให้ญาติประกันออกมาหลักทรัพย์ไปประกันออกมา ต้องเสียเงินเสียทอง การทำบุญก็เหมือนกันเราจะต้องไปเป็นบาปทำไมมันเป็นทุกข์จะไปโกรธทำไมนี่จะไปหลงทำไมนี่จะไปทุกข์ทำไมนี่ เราจะต้องมีฝีมือ เราจะต้องมีฝีมือในทางนี้เราก็ทำได้ด้วย มันก็เห็นกันโจ้งๆอยู่ ความทุกข์มันเกิดขึ้นมาให้เราเห็นอยู่ความหลงก็เกิดขึ้นมาให้เราเห็นอยู่ ก่อนที่จะมันจะไปติดคุกติดตารางก่อนที่มันไปจะเป็นเปรตเป็นอสุรกาย ก่อนที่จะเป็นสัตว์นรกมันต้องหลงตรงนี้ก่อน ถ้าจะเปรียบเทียบกันมันทำได้อยู่ เราจึงต้อง พึ่งตัวเองให้มากๆอย่าไปรอลูกรอหลานรอญาติทำบุญอุทิศให้ มันหวังลมๆแรงๆไม่มั่นคงเหมือนกับเราทำให้เราได้เห็น แล้วก็มีด้วยทำได้ด้วย ทำบุญทำได้ด้วย ทำบาปละได้แล้ว ทำบุญทำได้แล้ว มีกุศลแล้ว ฉลาดกว่าเก่าอะไรที่ทำให้โง่หลงงมงายเป็นทุกข์ฉลาดมากออกหน้าออกตา เมื่อเราปฏิบัติธรรมเนี่ยภาวนาเนี่ย เป็นการแสวงหาบุญอันสูงสุด เป็นการแสวงหาบุญที่เป็นหลักแหล่ง เหมือนคนไปหาเงินในแหล่งเงินอย่างกรุงเทพเมืองหลวง แหล่งเงินแหล่งทองอยู่ที่โน้น แหล่งที่ทำให้เกิดบุญคือ ภาวนานะการเจริญสติเนี่ย แล้วมันอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ที่เรา ภาวนาคือขยันรู้ ถ้าไม่รู้มันจะหลงนะ มันก็มีเท่านี้เราก็ตั้งอยู่ตรงนี้กัน เอาใจใส่ตรงนี้กัน จนมันชำนิชำนาญ มันก็จะเห็นความหลง เราก็ทำได้ทำความหลงให้เป็นความรู้ได้ ถ้าเราฝึกสติเราภาวนา เรามีความรู้สึกตัวตั้งไว้ตั้งไว้ นี่ สิ่งที่ทำได้อย่างนี้ มันควรที่จะทำ อย่าไปให้รอ แต่สิ่งที่ทำไม่ได้ไปทำเช่นกลัวบาป เราก็ไม่ค่อยละความชั่ว ไม่ทำ บางทีมันเกิดความชั่วเกิดความทุกข์เกิดขึ้นเกิดความหลงเกิดขึ้นไม่ทำเพิกเฉยเลยละ หลงแล้วหลงอีก อันนี้มันก็ ทิ้งขว้างไป ทิ้งทิ้งขว้างขว้าง มันก็หาได้จากสิ่งเหล่านี้แหละบุญหาได้จากสิ่งที่มันผิด ทำให้มันถูก หาได้จากสิ่งที่มันทุกข์ทำให้มันไม่ทุกข์ หาได้จากสิ่งที่มันหลงทำให้ไม่หลง บุญอยู่ตามยอดหญ้าหญ้าป่าคอกมาเนี่ย แต่ไปหาไกลๆกันชาติหน้า โบราณท่านว่า คนฉลาดฆ่าใกล้ๆคนใบ้ฆ่าไกลๆฆ่าขาย คนฉลาดฆ่าไก่คนใบ้ฆ่าไก่ อย่าแสวงหาบุญนอกศาสนาจงแสวงหาบุญแต่ในศาสนา แสวงหาบุญนอกศาสนาคือนอกกายนอกใจเรา จะไปตกนรกหมกไหมก็คือกายคือใจจะไปเป็นสวรรค์จะไปถึงสวรรค์นิพพานก็คือเรื่องของกายของใจเรา มันก็อยู่กับเราคนฉลาดต้องดูแลตรงนี้กัน ทำตรงนี้ให้มันดีลองทำตรงนี้ให้มันดีดูสิมันก็เกิดบุญจริงๆจากการกระทำของเราคนอื่นก็เป็นสุข จากการกระทำของเราคนอื่นก็เป็นทุกข์ มันก็เห็นถึงขนาดนี้แล้ว เราจะต้องไปหากันที่ไหนนอกศาสนาคือนอกกายนอกใจของเรา ทำบุญนอกกายนอกใจบุญคือความสุขบุญคือความดีบุญคือความอิ่มบุญคือความเต็ม เต็มไปด้วยความดีไม่ขาดไม่แคลนไม่เหือดไม่แห้ง มั่งมีแสดงออกทางกายก็เป็นบุญกายสุจริต แสดงออกทางวาจาก็เป็นบุญวจีสุจริต แสดงออกทางใจก็เป็นบุญมโนสุจริต ถ้าคนขาดแคลนแล้วเนี่ยแสดงออกทางกายก็เป็นทุจริต แสดงออกทางวาจาก็เป็นวจีทุจริต แสดงออกทางจิตใจก็เป็นมโนทุจริตคือความชั่ว แล้วก็เป็นผลกระทบต่อคนอื่นสิ่งอื่นวัตถุอื่น เป็นผลกระทบต่อโลกไปเลย เดือดร้อนไปเลย เราก็ลำบากถ้าพวกเราจุดนี้มีคนชั่วเกิดขึ้นคนเดียวชอบลักชอบขโมยพวกเราก็ลำบาก ต้องช่วยกันสร้างความดีให้เกิดให้มีขึ้น เสนอตัวเราก่อนตั้งต้นจากตัวเราให้ได้การทำบุญนี่อย่าไปเกณฑ์ การไปมรรคผลนิพพานไม่ใช่เป็นเรื่องเกณฑ์ เป็นปัจเจกบุคคลเริ่มต้นจากตัวเรา เริ่มต้นจากตัวเราก่อนเสนอตัวเราก่อนอย่าอ้างโน่นอ้างนี่ การปฏิบัติธรรมการเจริญสติไม่ใช่เรื่องอ้าง มีเวลาปฏิบัติธรรมไหม มีเวลาทุกเวลานาทีถ้าหายใจได้อยู่แสดงว่ามีเวลา เพิ่มเติมความรู้สึกตัวเข้าไป ต้องใส่ใจสักน้อย ใส่ใจสักหน่อย ของที่มีคุณมีค่า บางทีก็ต้องใส่ใจพอสมควรเช่นอาหารการกิน ของที่ไม่มีประโยชน์อาจจะแสดงถึงรสถึงชาติ ของที่เป็นประโยชน์ก็ถึงแม้ว่าจะขมก็กินลงไปสักหน่อย หวานเป็นลมขมเป็นยา เพราะนั้น ชีวิตของเราบางทีเนี่ย ก็อย่าไปหาความสะดวกสบายกันไป ให้สู้ความทุกข์ทุกข์ยากยาก ให้ทรหดอดทน พออดทนแล้วมันจะมีบารมีจะเข้มแข็งขันติบารมี สู้ความทุกข์ทุกข์ยากยาก อย่าไปหาความสะดวกสบาย คนขี้เกียจขี้คร้าน ไม่ค่อยจะสู้อะไร ทำอะไรก็ไม่ได้ ต้องสู้สักหน่อย มีพลัง แห่งความสู้ โดยเฉพาะถ้าเริ่มต้นจากความรู้สึกตัวนะ มักจะไปได้ดี ถ้าเริ่มต้นจากความหลงหลงตลอดวันหลงตลอดชั่วโมงหลงตลอดนาที ก็ทำนายไว้เลยผิดพลาดตะเพิดตะเพอไป ไม่ควรผิดก็ผิดไม่ควรพลาดก็พลาด ถ้าเรารู้สึกตัวเอาไว้นะ มันจะเห็นเห็นสิ่งที่มันผิดชัดเจน เหมือนกับ คนผู้ลืมตาก็เห็นอะไรได้ชัดเจนกว่าคนที่ไม่ลืมตา คนที่หลงก็ไม่เห็นความหลงหรอก คนที่หลงก็ไม่เห็นความทุกข์หรอกคนที่หลงก็ไม่เห็นความโกรธ คนที่หลงก็ไม่เห็นความหลง คนที่เห็นความหลงคือคนรู้สึกตัว เพื่อการนี้ชีวิตเรา ชีวิตเพื่อการนี้โดยตรง ไม่ใช่ความหลงจะก้าวก่ายชีวิตเราตลอดเวลาผ่านเข้าผ่านออกได้สบาย เราถือว่าเป็นบ้านของเขาเลยเราก็ไม่ให้สิทธิของเรา ก็ทำให้เราเสียหายความหลง ความทุกข์ก็ทำให้เราเสียหาย ความโกรธก็ทำให้เราเสียหาย แล้วก็เราก็ทำผิดเสียด้วยถ้าหลง ความผิดก็เกิดการเสียหายเป็นผลกระทบหลายอย่าง เหมือนกับบ้านเราจะให้โจรผู้ร้ายมาหยิบเอาโน่นหยิบเอาอันนี้ จะให้หมูให้หมามาทำสกปรกเลอะเทอะอย่างนี้ แล้วเราจะมีชีวิตชีวาได้ยังไง เราจึงมาสร้างความรู้สึกตัวสร้างความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นเจ้าบ้านเจ้าเรือน คอยดูแลนะ จัดการกับบ้านกับเรือนตัวเองให้อยู่ในความเรียบร้อย อย่าให้เสียหาย ของที่ไม่ควรเสียก็เสียของที่ไม่ควรหายก็หาย ชีวิตของเราก็เหมือนกัน ความหลงมันเอาไปฟรี มันก็ทำให้เราเสียหายเหมือนกับทรัพย์สินของเราหายไปฟรีๆโจรผู้ร้ายมาลักเอาโจรผู้ร้ายมาลักขโมยเอา หามาได้เท่าไหร่เขาก็เอาไปหมด อ่ามันก็ หมดเรี่ยวหมดแรงหมดเวลาตายเปล่า พระพุทธเจ้าทรงแสดง เหมือนคนเรา ถูกอกุศลธรรม กัดกร่อนอยู่ตลอดเวลา ชีวิตที่ทำความดี ก็เอาความหลงเอาไปกิน ทำดีเท่าไหร่ความหลงเอาไปกินไม่รู้จักความหลง เช่นชาวบ้านชาวเรือนบางคนหาเงินหาทอง ไปเงินมา เอาไปใช้อะไรเอาไปใช้ เที่ยวเตเล่ร่อนกินเหล้าเมายา เอาเงินนั่นแหละไปสร้างความหลง เอาหยาดเจียแรงงานที่หามาหวังโซฟาหน้าสุดินไปกินเหล้าไปสูบบุหรี่ หาเงินเพื่อให้บุหรี่หาเงินเพื่อให้เหล้า ทำงานหลังโซฟาหน้าสุดินเหล้าเป็นเจ้าของบุหรี่เป็นเจ้าของ เพราะ ตัวหลงนั่นแหละ พอตัวหลงนั้นมันเอาชีวิตเราไปโอ้เสียเปรียบความหลง อ๋อขนหัวลุกอ่ะ ถ้าจะไปคิดเหมือนเดิมน่ะขนหัวลุกถ้าจะไปพูดเหมือนเดิมขนหัวลุกอ่ะเสียดาย เวลาที่มันในชีวิตแล้วมันหลงน่ะน่าเสียดาย เอาตรงนี้กันเถอะพวกเรา อย่าปล่อยปละละเลยอย่าประมาท ถ้าแก้ตรงนี้ได้นะไปได้สวย ไปสวรรค์นิพพานก็ตั้งต้นจากตัวนี้แหละ อย่าไปเอาทรัพย์สมบัติอย่าเอาตระกูลอย่าไปเอาชาติชั้นวรรณะ อย่าไปเอาเพศเอาวัยอย่าไปเอาความรู้วิชาเปรียบเทียบไม่ได้ ต้องอนุบาลตรงนี้ต้องสร้างความรู้สึกตัวนี่แหละ นี่วิธีที่เกิดบุญง่ายง่ายสร้างความรู้สึกตัวนี่แหละ อาจจะไม่มีเงินสักบาท แต่ว่าสร้างความรู้สึกตัวนี่ไว้ ถ้าไม่มีเงินก็อย่าไปเสียอกเสียใจ เป็นเรื่องขวางกั้นในการทำความดี ถ้ามีเงินก็อย่าไปหลงเงิน ให้เงินพาเราหลงผิดไป เอาไว้นั่นแหละเงินทองแต่ว่าสร้างความรู้สึกตัว เอาเงินเอาทองเป็นความสะดวก เพื่อให้เกิดความรู้สึกตัว ผู้ไม่มีเงินมีทองเอาลมหายใจมูนี่แหละเอาชีวิตเรานี่แหละ ให้มันเกิดความสะดวกสร้างความรู้สึกตัว แล้วมันจะเป็นอย่างไรมาพิสูจน์กันดู คำสอนพระพุทธเจ้าตรงนี้ไม่ค่อยมีใครพิสูจน์แต่ตรงอื่นทำกันเยอะแยะเลย เอาเงินไปใช้อันนั้นสร้างวัดสร้างว่า ทำบุญกฐินผ้าป่าบวชลูกบวชหลาน อันใช่เรื่องการเจริญสติสร้างความรู้สึกตัว ตรงนี้ไม่ค่อยมีใครพิสูจน์ เอาตรงนี้กันสร้างตรงนี้กัน ให้วิธีใดที่เราจะมีความรู้สึกตัวขนขวายสักหน่อยลองดู แล้วชีวิตของเราจริงๆมันก็เพื่อการนี่โดยตรงตรงจริงๆ ความหลงไม่ใช่ตรงหลง ความหลงมันไม่ใช่เรื่องตรงต่อกายต่อใจ ความรู้สึกตัวนี้เป็นเรื่องตรงต่อกายต่อใจ แล้วก็ได้ ความชอบเกิดขึ้นทันที ได้ประโยชน์ทันที เป็นคุณทันที ความรู้สึกตัวทันตาอะยัมพทันตา มันจะ รู้น้อยหรือรู้มากแล้วแต่การกระทำของเรา พอทำเรื่องนี้ให้สุดฝีมือลองดู พิสูจน์กันดู จะไปทิ้งขว้าง ไปอยู่ไหนก็ให้มีสติ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ลุ่มอยู่ที่ดอนก็ให้มีสติ ให้รู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็จะเกิด วงจรหลายอย่างที่เกิดความดี ที่เกิดความดีมาเป็นพวงพวง เกิดจากความรู้สึกตัวเกิดจากเรากระทำเนี่ย เป็นอานิสงส์มาก ได้ประโยชน์ได้พึ่งพาอาศัย นอนไม่หลับกินไม่ได้อะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเราต้องอาศัยตรงนี้แล้ว ความทุกข์ความพลัดพรากความเสียอกเสียใจความไม่สบายกายความไม่สบายใจปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น การพลัดพรากจากของรักของชอบใจ มันจะเกิดขึ้นแน่นอนความเกิดแก่เจ็บตายจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนเราต้องมีหลักตรงนี้เป็นตัวเฉลย เฉลยไว้ก่อน เฉลยไว้ก่อนรู้ล่วงหน้า รู้ล่วงหน้าแล้วมันก็ทำให้เรารู้ แล้วเราก็เฉลยได้แล้ว ความเกิดก็ ทำได้แล้วความแก่ก็ทำได้แล้วความเจ็บก็ทำได้แล้วความตายก็ทำได้แล้ว ความไม่เที่ยงก็เห็นแล้วความเป็นทุกข์ก็เห็นแล้วความไม่ใช่ตัวตนก็เห็นแล้ว ความไม่สบายกายความไม่สบายใจก็เห็นแล้ว ความคับแค้นใจก็เห็นแล้ว การพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เห็นแล้วลุยเกลี้ยงไปเลย ไม่มีเบื้องหน้าสิ่งเหล่านี้เอาไว้หลังแล้วเนี่ย เอาไว้หลังแล้ว หลวงพ่อได้รับโทรศัพท์ เขากลัวเขากลัวเจ็บ กลัวจะทำไม่เป็นกลัวจะไปตกนรก ทำยังไงหลวงพ่อหนูกลัวมากกลัวเจ็บกลัวเวลาที่จะตายทำไม่เป็นทำไม่เป็น นั่นก็ ยังไม่มาถึงก็กลัวแล้วบางคน ความตายยังไม่มาถึงก็กลัวไว้แล้ว ความเจ็บยังมาไม่ถึงก็กลัวไปแล้ว มันถึงขนาดนั้นแล้วนะคนเรา เราจะยังไงจะทำยังไง ต้องวันนี้ ไม่ใช่อนาคตเป็นปัจจุบัน ปฏิบัติธรรมมันเป็นปัจจุบัน มันเฉลยไปเรื่อยๆมันเฉลยไปเรื่อยๆนะ หลวงพ่อก็เคยไปช่วยคนป่วยแต่ว่าเขาสมัยนั้นไปอบรมอยู่อำเภอลำดวนสุรินทร์ ให้คนป่วยเขาป่วยอยู่โรงพยาบาลเขาก็รู้ว่าหลวงพ่ออยู่ที่นั่นให้หลวงพ่อมา ดูหน่อยทำใจไม่เป็นทำใจไม่เป็นทำใจไม่ถูกลืมเสียแล้วที่หลวงพ่อสอน นอนอยู่บนเตียงพ่อก็ไปเขารถพาไป ก็ไปบอกคำเดียว ไม่ต้องไปทำอะไรอยู่เฉยๆเขาบอกว่าหนูทำใจไม่เป็นลืมมันลืมมันลืมทำใจไม่เป็น จะทำยังไงจะทำยังไง หลวงพ่อบอกไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆหายใจเข้ารู้สึกหายใจออกรู้สึกก็พอแล้วอยู่ตรงนี้นะ เออเขาก็ นึกหัวก็ยอมรับ เพราะว่าทำสบายไม่ดิ้นไม่รนเลย นี่ ต้องทำให้มันเป็นปฏิบัติธรรมทำให้มันเป็น เป็นการกระทำลงไปที่กายที่ใจของเราความเห็นให้ถูกต้องนะ ยอดสุดยอดคือทำความเห็นให้ถูกต้อง จะคิดเห็นอะไรก็ถูกต้องจะพูดก็ถูกต้องจะทำก็ถูกต้อง เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเป็นรุ่นอรุณของชีวิต ปัญญามาก่อน ปั๊บทันทีความรู้สึกตัวนี่แหละเป็นตัวปัญญา กำเนิดของปัญญาความรู้สึกตัวเนี่ย ไปกลัวอะไรไม่มีเรื่องน่ากลัว ถ้าเราไม่รู้โอ้ยมีแต่ ภัย นะมีแต่ภัยวาตภัย กิเลส ตัณหาความโลภความโกรธความหลง ความรักความชังความพัดพรากจากของรักของเราเสียอกเสียใจ หลายชีวิตเสียอกเสียใจเป็นทุกข์ เป็นทุกข์หมดนั่นนะ การพัดพรากจากของรักของชอบใจก็ก็เป็นทุกข์ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจก็เป็นทุกข์ โลกก็เป็นทุกข์เวทนาก็เป็นทุกข์สัญญาเป็นทุกข์สังขารเป็นทุกข์วิญญาณเป็นทุกข์ เปลี่ยนไม่ได้เลย มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรือความทุกข์นะ เกี่ยวข้องกับมันเมื่อไหร่ต้องยอมตลอดภพตลอดชาติ สู้สักหน่อย เอามันจะทุกข์จริงๆเลยนะ ลองดูสิมันจะเป็นยังไงที่คิดไหลลองดู เราถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วเรามีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว ทำไฉนการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ อุทิศละหันตังสมาสพุทธังเราสวดเมื่อกี้เนี่ย อุทิศต่อพระพุทธเจ้าเอาอย่างพระพุทธเจ้า เดินตามรอยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไร เอกโมโควิสุทธิยาสติปัฏฐานเออสติปัฏฐานสูตรมีกายมีสติอยู่กับกาย กายเราก็มี เราสร้างลงไปตรงไหน รู้เอาไว้นะจำเอาไว้ จำเอาไว้จำเอาไว้ไม่ทำก็จำเอาไว้รู้ไว้ไม่ใช่บาปแบกหามอาจจะเป็นประโยชน์นะ